สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะเป็น pure คาร์บอนนะครับผมตัวนี้มาในลาย F1 นะฮะสำหรับตัว Fortuner สองพันสิบหก นะครับผมตัวนี้ใส่ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงตัวปัจจุบันรวมถึง Legender และก็ตัว Revo นะฮะสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับผม ตรงรุ่นนะครับผม พามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเจ็ดช่องนะฮะทรงใหม่นะครับผม เป็นผ้าลาย F1 นะฮะมิติของผ้าจะ ดูฉ่ำวาวมากเลยนะครับสำหรับตัวผ้านะฮะ แล้วก็จะมีสันนะฮะมีร่องนะครับผมตัวนี้ถูกปั้นขึ้นมาเพื่อให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะครับ การเข้ารูปนะฮะสวยงามมากนะครับผม ดูองค์รวมนะฮะประกอบ หลักๆก็จะเห็นว่าตัวงานนะมีมิติที่ดูสมบูรณ์นะฮะ ดูลงตัวกับตัว Fortuner อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม รอรอกันไปนะฮะสำหรับคนที่รักคาร์บอนนะฮะรักลาย F1 ก็ อย่าพลาดนะฮะสำหรับตัวฝากระโปรงหน้านะฮะ ทำให้รถของท่านดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว กระจังหน้าเคฟล่านะครับผมเป็นลาย TRD นะครับ แล้วก็คิ้วไฟนะครับผม เคฟล่านะครับผม มีชัวช่องเบ้าตัดหมอกด้านล่างเคฟล่านะครับผม สายฝาเลยทีเดียวนะครับ ให้รถของลูกค้าเองนะฮะดู พรีเมียมดูสปอร์ตนะครับผมก็ยังมีด้านข้างก็ยังมีตัวครอบกระจกนะฮะคาร์บอนแท้นะครับผม มือเปิดดำเงาแล้วก็ตัวเบ้าตัดหมอกลายเคฟล่าเป็นงานแท้ของ Toyota นะครับผม ด้านหลังก็มากับพร้อมตัวไฟท้าย Lamborghini นะฮะ แล้วก็จะมีตัวไฟทับทิมท้ายนะครับผม กันรอยท้ายนะฮะเป็นแบบเต็มนะฮะลายเคฟล่านะครับผม คิ้วท้ายนะฮะเป็น part อะไหล่แท้ลายเคฟล่าเช่นเดียวกันนะครับผม โลโก้ตัว Fortuner เป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็ยังมีตัว โลโก้แก้วแท้นะครับผมด้านหลังด้วยนะครับผม ส่วนด้านบนนะฮะเพิ่มเติมความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์เสริมทรงสปอร์ตนะฮะ ตัวนี้ทำให้มิติของตัวสปอยเลอร์ดูมีช่องลมมีช่อง aero มากยิ่งขึ้นนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม ไม่เจาะรถนะครับผมตัวนี้ยึดเป็นตัว สาม เอ็ม นะฮะ หนาแน่นนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวพาดูไกลๆก็สวยอย่างนี้แหละนะครับผม ท่านใดที่ขับ Fortuner อยู่สนใจแต่ง Fortuner ให้หล่อๆก็เข้ามาดูที่ แอล เค ของเราได้เลยนะเดี๋ยวพาดูด้านในนะครับตัวด้านในเองก็จะมีตัว สวิตช์นะครับแผงข้างประตูนะฮะเป็นงานคาร์บอนนะครับผม แล้วก็ตัว พักแขนข้างประตูคาร์บอนลายสองนะฮะ ทั้งสี่บานเลยนะครับผม พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตคาร์บอนนะครับผม นี่นะฮะเย็บด้วยด้ายแบบเป็นรูนะครับต่างแดงนะครับด้ายแดงนะครับผม การตัวอยู่คาร์บอนนะครับผม เสาข้าง ดี วี ดี นะฮะเป็นคาร์บอนนะครับผม หัวเกียร์คาร์บอนด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ จัดเต็มทั้งคันเลยทีเดียวสำหรับตัว Fortuner ลำนี้นะฮะ นี่ดูอีกรอบหนึ่งท่านใดที่สนใจที่จะตกแต่งนะครับสไตล์ไหนก็เข้ามาพูดคุยกับทาง แอล เค ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็กดติดตาม แอล เค ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ